การฟังการเล่านิทานเป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์นะทำให้เด็กมีส่วนร่วมนับเป็นการ สอนดั่งอย่างแยบยลสอนได้แยบยลมาก สอนแบบเนียนสุดนะคะแล้วเด็กอยากฟัง เวลาที่เราพยายามสอนเขาหนูทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะมันไม่ถูกต้องหนูพูดแบบนี้ไม่ได้นะหนูทำอย่างนั้นมันไม่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะฟังแค่นิดนึงแล้วเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากฟังแล้วเขาโดนกดดันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นการเล่านิทานให้ฟังอ่ะ เขาจะรู้ว่าอ๋อ แบบนี้นี่เองเหรออ๋อ อย่างนี้เหรอโอ้กินผักแล้วแข็งแรงเหรอโอ้มันดีแบบนี้เองเหรออู้เดี๋ยวฉันจะลองกินผักดูบ้าง ถึงมันจะเหม็นก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการสอนที่แยบยลมากนะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ป้าแหม่ม ไป ใส่ไม่ได้มาป้า